Hey girl, it's your song. Let's see that badonka don't. I'ma try to do the things that you don't. Baby, it's your party, I just wanna play. What's that sound? What's that thing that's got me like wow?
สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาพบกับเรานะคะกับ Channel Punchy Smilely เย้ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยนะคะ ก็แบบว่าการบ้านเยอะมากจริงๆนะคะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้อัดคลิปเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดก็จะมาอัดให้ดูกันนะคะ เป็น Christmas squishy tag นะคะ ก็ขอโทษที่เมื่อวานวันคริสต์มาสไม่ได้อัดนะคะ ก็ไม่ไปโรงเรียนเก่าแล้วก็กลับมาประมาณสี่ทุ่มนะคะ ก็ไม่ได้มีเวลาอัดเลย ก็จะมาอัดย้อนหลังเป็นวันนี้แทนนะคะ โอเคก็รับคำท้ามาจากพี่แป้งนะคะ แป้ง underscore squishyK and B ก็เครดิตเป็นจีน่าเจเจนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำข้อแรกกันเลยค่ะ squishy ที่มีสีแดงเขียวเหลืองนะคะ ก็เป็นสีของวันคริสต์มาสนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าสีเหลืองคือสีอะไรนะ แต่ว่าที่เรารู้คือมีแดงกับเขียว แต่เขาให้เอาเหลืองมาด้วยก็เอามาด้วยนะคะ โอเค สีแรกเป็นสีแดงนะคะ ก็จะเป็นตรงโบพวกนี้เลยนะ อันนี้ยกตัวอย่างมาสามชิ้นนะคะ ก็มีอันนี้ นี่นะโบสีแดงนะคะ เคแท็กนะ แล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะ นี่ลายเส้นด้านหลัง แท็กนะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นสีเขียวนะคะ ก็จะมีเป็นอันนี้นะ อันนี้มันก็ออกเป็นสีเขียวๆนะคะ เขียวฟ้าๆหน่อย ก็น่าจะได้นะคะ เป็นแมวนะคะ หน้าคาวาอิมากเลย โอเค เป็นแท็กนะคะ นี่ แล้วก็สีเขียวอีกก็จะมีเป็นพีชจัมโบ้นะคะ จะมีสีเขียวตรงใบไม้นะ สโลมาก หอมมากเลย แล้วก็สีเขียวอีกสีหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะคะ นี่ตรงใบไม้เหมือนกันนะ สโลมากเลยอ่ะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ ก็จะมีเป็นอันนี้ปอมปอมปูลินนะคะ แท็ก น่ารักมากเลย แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นปลาไทยากินะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันกึ๊ดนี่ สโลมากเลย โอเคค่ะ ก็ข้อสองนะคะ ถามว่าสกูชี่อะไรที่กินแล้วอบอุ่นในวันคริสต์มาสนะคะ ก็เลือกมาเป็นตาดาซาลาเปานะคะ ก็ซาลาเปาอุ่นๆนะ มันก็จะกินแล้วก็ร่างกายก็จะอบอุ่นนะคะ เป็นของ Cutie Creative นะคะ ต่อไปนะคะสกูชี่ที่อยากซื้อให้คนอื่นนะคะ ก็จะเป็นไอติมแล้วกันนะคะ ก็ไอติมเป็นสิ่งที่หาซื้อได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ก็เลือกเป็นไอติมนะ ของลูซิโอนะคะ ข้อต่อไปนะคะสกูชี่ที่อยากห้อยบนต้นคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ปมปมปูลีนน่ารักมากเลย ไปห้อยละ นึกสภาพตรงต้นไม้นะคะ แล้วก็ไปห้อย อ่า น่ารัก โอเค แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ แมวก็น่ารักนะ ด้านหลัง โอเค ข้อสุดท้ายนะคะ สกูชี่ สกูชี่ที่อยากได้ในวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าของ iBloom ที่มันออกใหม่นะคะ ก็จะมีเป็นปลาไทยากิ แล้วก็มีเป็นองุ่น iBloom แล้วก็มะนาว iBloom แล้วก็จะมีอะไรอีกอะโดนัทนะคะของ iBloom อะไรพวกนี้นะคะ อยากได้ทั้งนั้นเลย โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย